พิซซ่าเสร็จแล้วนี่ อันนี้เราก็เดี๋ยวจะมาตัดเป็นชิ้นๆ ล้างมือให้สะอาดแล้วเราก็ มาทำพิซซ่ากัน โรยแป้งไปก่อน แป้งเราหมักไว้แล้ว ปกติแป้งหนึ่งก้อนเราจะ เราจะทำสามสามอันทำพิซซ่าสามถาด แต่ว่า วันนี้เรา มีเนี่ยมีชีส มีชีสมีชีสถุงเล็กถุงเดียว เนี่ยแล้วเราก็ใช้ ปลาทูน่า เราก็เลย ทำแค่สองก้อนพอ พิซซ่าทำเองทำกินเองง่ายๆ ทำบ่อย อย่างว่าแหละพิซซ่ากินเองเราไม่ได้ทำขาย เราก็เลือกสไตล์ที่เราชอบ เราทำเป็นคล้ายๆพิซซ่าถาด จะเอาไปให้หลานวันนี้ แป้งไม่ได้เอา ไม่ได้ ให้มันฟูนาน ก็เลยใช้แค่ครึ่งชั่วโมงปกติเนี่ยถ้าเราไม่รีบเนี่ยก็ จะทิ้งแป้งให้ฟูประมาณชั่วโมงหนึ่ง แต่อันนี้ อันนี้รีบเพราะว่าห้าโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวจะต้องรีบทำไปให้หลานกิน เราหาทำในบ้านหาอุปกรณ์ที่มีในบ้าน พวกซอสพวกอะไรที่มันเหลือก็จะเอามาทำ มันก็ออกมาอร่อยเหมือนกันแหละ ไม่จำเป็นว่าต้องแบบ perfect เหมือนที่เขาทำขายตามร้านอาหาร เอาไม่ต้องเอาเลียนแบบเขา เราเอาสไตล์เรา แป้งก็ เป็นแป้งนี้เราก็แบ่ง แบ่งเป็นสองก้อนเราอยากได้แบบ แป้งบางเราก็ ทำ ทำให้มันบางก็คือแบ่งเป็นสามก้อนแต่ถ้าเรา ไม่อยากให้มันบางมากเราก็ ทำเป็นสองก้อนแค่นี้ก็ได้ละ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว พอได้แล้วเราก็ ใส่ถาดเลย สไตล์เรา สไตล์ง่ายๆ เราจะได้ไม่ต้องขยับมันหลายรอบเราก็ ใช้ ก็คือ นวดแป้งในนี่เลย ในกระดาษรองเลยเราไม่ต้องใช้หลายรอบเราไม่ต้อง ใส่ในถาดอีก เรานวดใน กระดาษรองเสร็จแล้วเราก็เสร็จเลยแล้วเราก็สบาย แค่ใส่ไปในถาด ซอสมะเขือเทศเราใช้แบบนี้เอาเพราะว่าเราเลือกอุปกรณ์ที่ มีอยู่ในบ้านขี้เกียจออกไปซื้อ เพราะว่าทำหมากดำ ทำหมากดำนานก็เลยขี้เกียจออกไปซื้อก็เลยใช้เป็นซอสมะเขือเทศเรานี่แหละ ของเด็กไม่เป็นไร เด็กชอบอยู่แล้ว นี่อุปกรณ์เราง่ายๆวาดไปเลย ปกติวันไหนจะทำพิซซ่าเราจะต้องเตรียม ของเยอะ ไอ้ที่ว่าเราจะใส่โรยหน้าอะไรเงี้ยก็หลายอย่างแล้วแต่เราคิดแต่ว่า อันนี้เราทำให้เด็ก ให้หลานกินก็ไม่ต้องอะไรยุ่งยากมาก ก็มีหมูสับผสมหน่อยผสมปลาทูน่า ซอสเราก็ใช้เป็นมะเขือเทศ ราดเอา แบบนี้ ง่ายๆ เรียกว่าง่ายๆสไตล์เรา จากนั้นเราก็โรย นี่อันนี้ โรย กลิ่นหอม นี่ค่ะเป็น ของพิซซ่า ออเรกาโน่ เนี่ยเราโรยให้มันเป็น เหมือนเครื่องปรุงรสชาติเพิ่มรสชาติ ขณะที่เราทำไอ้แป้งอันนี้ใส่ส่วนผสมเราอย่าลืมเปิดไอ้เตาอบนะ เตาอบเปิดสองร้อยห้าสิบแล้วก็ให้มันร้อนสุดๆเราจะได้ไม่ต้องอบพิซซ่านาน เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าต่อ นี่เราก็จะใส่หมู ผสมไป ใส่ไป ทั่ว เราจะทำสองหน้าวันนี้ ก็เลย นี่อันนี้ก็จะเป็นปลาทูน่าเขา มันมีน้ำมัน แล้วก็โรยหน้าไปเลย ของเด็กเราไม่ใส่หอมไม่ใส่อะไร แต่เดี๋ยวพอทำให้ลูกชายก็ต้องใส่อีกแบบหนึ่ง ใส่ไปเลย อาหารไทยเราก็ทำง่ายๆกินเองส่วนอาหารฝรั่งก็ ทำให้ลูกกับแฟน กิน เปลี่ยนไปแต่ละวัน หลายคนบอกเราทำอาหารไม่เป็น จริงๆแล้วทำเป็นแต่เราไม่โชว์ เพราะว่าปกติครอบครัวเราเป็นคนกินง่ายก็เลยไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่หรอก ยกเว้นวันไหนที่แบบอยากกิน ลูกเขาก็จะบอก อันนี้ก็เสร็จแล้ว จากนั้นเราก็ เดี๋ยวเราต้องใส่ต้นหอมหน่อยนึง ให้มันหอมหอม เดี๋ยวคิดก่อนว่าจะใส่อะไรก่อนที่เราจะใส่ไอ้ ชีสไปเนี่ยเดี๋ยวต้องใส่อะไรอีกหน่อยนึง เตาอบร้อนแล้วเราก็ไปอบกันเลย นี่ นี่ อันนี้ก็หอมหั่นไว้เรียบร้อยแล้ว ลูกชายเขากิน ใส่หอมหัวใหญ่ กับหมูสับอย่างเดียว เราก็จะเน้นเนื้อหมูให้เขาเยอะหน่อยเมื่อกี้ใส่ให้หลานนิดเดียว เพราะว่า หลานเขามีทูน่าสองกระปุกแล้วเราก็ ใช้หมดเลย เรามาเกลี่ยทีหลัง ไม่ต้องไปแข่งกับใครเราทำกินเองเราไม่ต้องรีดหรูเอาแค่ อิ่มท้องพอ ก็เกลี่ยให้มันเท่าเท่ากันแล้วก็ พอดีเขากลับมาจาก กีฬากลับมาจากซ้อมกีฬาเขาก็พอดีเนี่ย เขาก็ใส่ไปเลยอย่างนี้ ใส่เยอะหน่อยไม่เป็นไร เสียดายไม่รู้จะเก็บไว้ทำไม วันนี้อยู่สองคนกับลูกชาย สามีไปเกาะ ไปทาสี เราขี้เกียจไป เราก็จะอยู่บ้าน เขามีเพื่อนไป ก็ให้เขาไปอยู่แบบ ผู้ชายผู้ชายก็มีเพื่อนไปช่วยทาสีเราก็ ไม่ได้ไปอยู่ทำความเลยทำ อาหารให้หนุ่มๆเขาหรอกเพราะว่า พวกเขากินง่ายฝรั่ง ฝรั่งเขากินง่ายๆมีแฟนเรากับครอบครัวเราแหละที่กินง่าย ครอบครัวอื่นเราก็ไม่รู้ว่าเขากินง่ายหรอก ครอบครัวเราก็คือกินง่ายๆถ้าเราไม่อยู่เขาก็จะย่างฮอทดอกกินกันนิดๆหน่อยๆแต่ที่แน่ๆก็ เขาก็จะเป็นอาหารฝรั่งง่ายๆพวกสลัดพวกอะไรเขา ก็ไม่ได้ยาก เราไม่ไปเขาก็อยู่ได้ แค่นี้ก็เสร็จแล้ว นั้นเราก็ โรยชีสไปเลย ปกติจะใส่ชีสเยอะเพราะมันอร่อยตรงชีสแต่ว่า บังเอิญ เรามีชีสถุงเล็ก อยู่ในบ้านเนี่ยมันเป็นถุงเล็ก ตอนนั้นว่าจะซื้อมาทำเมนูอื่นก็เลย ไม่ได้ทำก็เลยที่ เอามาละเลงพิซซ่าก่อน เปลี่ยนแผน มันก็เลยกลายเป็นแล้วเปลี่ยนแผนปกติก็ต้องเป็นพิซซ่าถาดเดียวแต่ เรา ดูไปแล้วก็น่าจะแบ่งเป็นสองถาดได้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าชีสจะน้อย ชีสน้อยถาดนี้ชีสจะน้อยเพราะว่า ล่อไปถาดแรกเยอะหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะเราทำกินเอง ปกติเนี่ยถ้าทำหน้านี้ต้องใส่ชีสนี่ถุงนึงพอดีนี่ถุงนี้พอดีเลย ตอนนี้ไม่มี ก็ช่วยไม่ได้ ก็ต้องกินอย่างนี้ไปก่อน ง่ายๆไปก่อน ของเขาเองไม่เป็นไร แม่ทำให้กินอะไรก็อร่อย นี่ค่ะ อบเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นี่ สวยไหมนี่ร้อนๆเลย พิซซ่าเสร็จแล้วนี่ อันนี้เราก็เดี๋ยวจะมาตัดเป็นชิ้นๆแล้วก็ สามแฝดแล้วก็มีหลานสาวคนโตอีกคนหนึ่งก็ไปสี่คนบวกกับย่าก็ห้าคนก็พอดีแบ่งเป็นห้าชิ้น เพราะว่า วันนี้ไม่ได้ทำเยอะก็ห้าชิ้นให้เขากิน เป็นมื้อเย็น คนละชิ้นพอ โอ้ตัดยากกว่ากรรไกรเราอีก นี่ค่ะเราไม่ค่อยถนัดนี่ เราถนัดกรรไกร เราถนัดกรรไกรมากกว่า นั่น มันได้แค่เราใช้ชิ้นใหญ่มันก็ได้แค่สี่ชิ้น เดี๋ยวเรา สี่ชิ้นก็ได้แค่ หลานสี่คน เหลือคุณย่าอีกเราก็ได้แค่สี่ชิ้น เดี๋ยวของคุณย่าเราก็เอาของลูกชายไปชิ้นหนึ่ง ก็นี่ได้แค่สี่ชิ้น ไม่พอ เราต้องรอเอาของลูกชายชิ้นหนึ่งเดี๋ยวเราจะ เตรียมเอาไปให้เขา ห่างกัน สองกิโลครึ่งเราต้อง ไปส่งเขาที่บ้านพร้อมด้วยลูกดำ พิซซ่าอีกถาดหนึ่งสุกแล้วแต่อันนี้มันดูขาวเพราะว่า ไอชีสเรามีน้อยมันก็เลย เห็นแต่ไอ หอม ปกติเราจะต้องใส่ชีสเต็มแล้วเราจะมองไม่ค่อยเห็นเนี่ย นี่ถาดที่สองก็เรียบร้อยไปถาดหนึ่ง แต่ว่าถาดนี้ก็จะเห็นหอมหัวใหญ่เยอะหน่อย เพราะว่าชีสเราหมด เดี๋ยว แต่ว่าเราเน้นความอร่อยหน้าตาเราไม่ต้องเน้นมันเราเน้นแค่ว่ารสชาติโอเค ก็ ลงตัวได้ เดี๋ยวจะตัดแบ่งไป ให้ย่าเขาหน่อยหนึ่ง แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นของลูกชาย เขาก็ อาหารมื้อเย็นเขาพอดี โอเคค่ะคลิป นี้ก็จะเกี่ยวกับพิซซ่าอย่างเดียว แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า